สวัสดีค่ะ วันนี้มีเซตโต๊ะใหม่เข้ามาค่ะ ได้ไปเลยทั้งหมด 5 ชิ้นในราคาแค่ 1,500 บาท
ราคาแค่ 1,999 บาทเองอะโคตรคุ้ม เมื่อไหร่ผมจะได้รับครับ นี่มันก็ปีกว่าแล้วนะครับ
คิวของคุณลูกค้าตอนนี้เป็นคิวที่ 50,000 ต้องรอไปอีก1 ปีนะคะ
ใครรอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ยกเลิกไป มาจ้า สินค้าวันนี้นะคะ เป็นเซตโต๊ะทำงานค่ะ มีทั้งโต๊ะเก้าอี้และชั้นวางของ ราคาเพียง 1,999 บาท สินค้าเราเป็นสินค้า pre-order นะคะ เราไม่เกิน 1 ปีค่ะ ส่งฟรีด้วยนะคะทุกคน ย้ำค่ะ ส่งฟรีค่ะ
คุณฮันนี่คะ ตอนนี้มียอดจองเข้ามา10,000 ออเดอร์เลยนะคะ
งั้นเธอไปสรุปยอดจองมานะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปสั่งโรงงานเอง
ได้ค่ะ
โห เซตนี้ได้ 3 ชิ้นเลยเหรอ ราคาแค่ 1,999 บาทเองอะโคตรคุ้ม แต่รอของตั้ง1 ปี ไม่เป็นไรหรอกมั้ง 1,900 เองอะยังไงก็คุ้ม เอาเลย1เซต
อ้าว ของมาแล้วเหรอ ดีๆเลย งั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยจัดเซตโต๊ะเนี่ยนะ5 ชิ้น เดี๋ยวฉันจะไลฟ์สดละ
ได้ค่ะ ว่าแต่จะให้ตั้งราคาเท่าไหร่ดีคะ
เซต5 ชิ้น 1,500ละกัน
1,500เองเหรอคะ ถูกมากเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่คุณฮันนี่ได้โรงงานมาจากไหนคะ ทำไมถึงได้ราคาถูกขนาดนี้
เธอไม่ต้องรู้หรอกนะ ฉันสั่งอะไรก็ทำทำไปเถอะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเซตโต๊ะใหม่เข้ามาค่ะ ได้ไปเลยทั้งหมด 5 ชิ้นในราคาแค่ 1,500 บาท ราคาเนี้ยคุ้มมากเลยนะคะลูกค้า รีบจองกันเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าคุณฮันนี่ไลฟ์สดอยู่นะคะ ยังไม่ว่างรับสาย ฉันเป็นแอดมินนะคะ ถ้ามีอะไรแจ้งฉันได้เลยค่ะ
ทางโรงงานยังไม่ได้รับเงินที่คุณฮันนี่สั่งทำเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ ถ้าวันนี้ยังไม่โอนมา ทางเราขออนุญาตยกเลิกผลิตออเดอร์นะคะ
ฮะ ยังไม่ได้โอนเงินเหรอคะ
ค่ะ ยังไงก็รบกวนแจ้งคุณฮันนี่ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
เนี้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากร้านฮันนี่ร้านเดียวค่ะ นี่ เมื่อกี้เธอทำอะไร ฉันเห็นนะว่าเธอไม่ได้คอยดูจอไลฟ์สดให้ฉันอะ
พอดีว่าเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาเบอร์คุณฮันนี่นะคะ ฉันก็เลยรับสายให้ เขาบอกว่าโทรมาจากโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ เขาบอกว่าคุณฮันนี่ยังไม่ได้โอนเงินค่าผลิตเฟอร์นิเจอร์ให้เขานะคะ
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย ฉันจ้างเธอให้มารับออเดอร์ไม่ได้ให้มายุ่งเรื่องนี้ แล้วต่อไปเนี้ยห้ามมายุ่งกับโทรศัพท์ฉันอีกนะ อ๋อ แล้วสรุปยอดจองวันนี้ให้ด้วย ฉันไปละ
ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับ Honey Furniture ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ
คุณครับ เซ็ตโต๊ะทำงานที่ผมสั่งไปเมื่อปีที่แล้วอ่ะเมื่อไหร่ผมจะได้รับครับ นี่มันก็ปีกว่าแล้วนะครับ
ตอนนี้ทางโรงงานผลิตไม่ทันนะคะ มีลูกค้าสั่งจองเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ คิวของคุณลูกค้าตอนนี้เป็นคิวที่ 50,000 ต้องรอไปอีก1 ปีนะคะ
1 ปีเลยเหรอครับ แล้วเซ็ตโต๊ะที่5ชิ้นนะครับผมจะได้รับเมื่อไหร่อ่ะ
เซตนั้นต้องรอไปอีก2 ปีเลยค่ะ พอดีว่าตอนนี้ออเดอร์เยอะมากจริงค่ะ คุณลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะคะ
2 ปีเหรอครับ นี่ผมถามจริงๆนะโรงงานที่ผลิตอ่ะผลิตได้วันละกี่ตัวกันครับเนี่ย ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเล่นกับทางโรงงานให้ค่ะ รับรองเลยว่าคุณลูกค้าได้สินค้าเร็วขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับ Honey Furniture นะคะ สวัสดีค่ะ คุณฮันนี่คะ มีลูกค้าโทรมาทวงสินค้าหลายสายมากเลยค่ะ คุณฮันนี่ช่วยเร่งกับทางโรงงานให้ผลิตสินค้าให้เร็วขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยวันนี้ฉันรับโทรศัพท์ทั้งวันแน่เลยค่ะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าโรงงานมันผลิตไม่ทัน บอกเข้าไปเลย ใครรอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ยกเลิกไป อุตส่าห์บอกตั้งแต่ตอนจองละว่าสินค้าเป็นสินค้า pre-order พูดไม่เข้าใจเลยไง แล้วบ่ายเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปดูบ้านที่ฉันกำลังสร้างสักหน่อย ไม่ได้เข้าไปดูนานละ เธอจัดการด้วยแล้วกันนะ เซตนี้ได้ไปเลย 3 ชิ้นค่ะ โต๊ะก็กว้างเก้าอี้ก็นั่งสบายนะคะ ในราคาแค่ 990 บาทกำแบงค์เทามามีทอนค่ะ ลูกค้าคนไหนที่ได้ไปนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ
ล็อตเก่ายังไม่ส่งให้ลูกค้าเลย มาไลฟ์สดขายล็อตใหม่แล้วเหรอครับ
นี่แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาได้ไง ไม่เห็นหรอว่าฉันไลฟ์สดอยู่อะ
ฉันเป็นคนให้เขาเข้ามาเองล่ะค่ะ
ผมก็เป็นลูกค้าของคุณไงล่ะครับ แต่ผมไม่ได้มาทวงของหรอกนะ ผมมาทวงเงินคืนครับ เพราะของน่ะผมไม่รอแล้ว
มาทวงเงินเหรอ ก่อนสั่งเนี่ยไม่ได้อ่านเลยไง ว่าสินค้าได้เป็นสินค้า pre-order จองแล้วไม่รับคืนเงินทุกกรณีจ้ะ
แต่คุณผิดสัญญาก่อน คุณบอกว่าจะได้รับสินค้าภายใน1 ปี แต่นี้มันก็ปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนที่ผมไปถามมาเนี่ยเขาก็ไม่มีใครได้รับสินค้าเลยเหมือนกัน ผมก็เริ่มจะสงสัยแล้วนะครับ ว่าไอ้สินค้าเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
มีจริงสิ แต่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง มันอยู่ที่โรงงานนู่น
แต่ที่ฉันสอบถามกับทางโรงงาน เขาบอกว่าเขายกเลิกผลิตสินค้าให้คุณแล้วนะคะ เพราะว่าคุณอะไม่ได้จ่ายค่าทำเฟอร์นิเจอร์ให้เขาเลยสักบาท สวัสดีค่ะ ฉันเป็นแอดมินจากร้าน Honey Furniture นะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ทางโรงงานผลิตสินค้าไปกี่ชิ้นแล้วคะ
ผลิตอะไรคะ โรงงานเรายกเลิกผลิตให้คุณไปตั้งนานแล้วค่ะ เพราะคนสั่งเขาไม่จ่ายเงินมา
แล้วเงินเป็นร้อยร้อยล้าน คุณฮันนี่เอาไปทำอะไรหมดอะ ในที่สุดฉันก็ได้รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าคุณเอาเงินจากลูกค้าที่สั่งออเดอร์เข้ามาเอาไปใช้หมดแล้ว ตั้งแต่ซื้อสร้อยทอง กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วไหนจะรถหรูอีก จนถึงคุณเอาเงินอะไปสร้างบ้านให้กับตัวเอง เงินเดือนฉันคุณก็ไม่ได้จ่ายฉันมา3 เดือนแล้ว นอกจากคุณจะหลอกให้ฉันทำงานให้ คุณยังหลอกคนอื่นอีกอะ
ที่แท้คุณก็หลอกให้พวกเราสั่งเฟอร์นิเจอร์ทิปอย่างนั้นเหรอ นี่คุณทำแบบนี้กับคนเป็นแสนๆคนได้ยังไงอะเอาเงินมาคืนพวกเราเลยนะ
ลูกค้าเป็นแสนๆคน ฉันไม่มีเงินคืนหรอก รวมแล้วมันก็เกือบ100 ล้านอะ จะเอาเงินที่ไหนไปคืนล่ะ ฉันใช้หมดแล้ว
งั้นคุณก็ไปขายทรัพย์สินขายบ้านขายรถของคุณสิ แล้วก็เอาเงินมาคืนพวกเรา
ทรัพย์สินพวกนั้นอะฉันซื้อมาแล้ว จะให้ฉันขายทำไม พวกแกมันโง่นี่ โดนหลอกละ <laughs> เรียกร้องอะไรไม่ได้หรอก
เรียกร้องอะไรไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ในที่สุดอ่ะคุณก็สารภาพออกมาหมดแล้วสินะ คุณตำรวจครับ เชิญจับได้เลยครับ
นี่พวกแกสองคนเอาตำรวจมาจับฉันเหรอ ปล่อยฉันนะ ปล่อย ปล่อย ปล่อย
แล้วไปเจอกันในศาลนะครับ ลูกความอีกหลายคนน่ะรอคุณอยู่